สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 1 กรกฎานะคะ วันนี้เริ่มต้นที่ Time Frame Daily เหมือนเดิมนะ กรอบของ Daily วันนี้เซตตัวนะคะ ใกล้เคียงที่เดิมนะคะ ก็คือด้านล่างอยู่ที่ 1750.52 นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็น low เก่าที่ลงไป test แล้วยังไม่ผ่านนะคะ เซตเป็นกรอบของ Daily แล้ว แล้วก็ด้านบนของเขาอยู่ที่ 1794.84 นะคะ ช่องว่างระหว่างเราก็ประมาณ 3,700 กว่าจุดเนาะ แล้ววันนี้ดูเป็นยังไงบ้าง แท่งราคาขึ้นมาถึงกลางกรอบพอดีนะทุกคน ตัดสินใจอยู่ว่าจะขึ้นไปให้สุด test กรอบข้างบนไหม หรือว่าจะยังแบบว่าตุ้งแงวตุ้งแงวอยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวมาเช็คกัน เทรนด์เขาเป็นขาลงอยู่แล้วเนาะ แล้วก็สัญญาณเทรนด์ CCI นะคะ วันนี้บ่งชี้ว่าแรงขายนะคะ พักตัวแรงนะคะ แล้วก็แรงซื้อนั้นก็ก่อตัวมานะคะ แต่ว่าน้อย คือถ้าเทียบแรงซื้อกับแรงขายที่ time frame นี้เนี่ย แรงขายมีเยอะกว่านะ แต่ direction ของแรงซื้อนั้นเริ่มมานะคะ เริ่มมีความหวังนั่นเองนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็น้อยทั้งคู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นราคามีโอกาส sideway ในกรอบ อาจจะเป็นกรอบกว้างๆใน time frame ย่อยก็ได้นั่นเองนะคะ มาดูที่ 4 ชั่วโมง ราคาที่ 4 ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานหลังข่าวตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ก็ปีนขึ้น เข้าไปในกรอบ Daily นะ เมื่อวานกรอบ Daily ข้างล่างสุดอยู่แถวแถว 1760 ตรงนี้เนาะ ก็ปีนขึ้นมาได้พอดี มันก็เพิ่ง test resistance ล่าสุดไปนะคะ เมื่อวาน resistance ล่าสุดที่อยู่ใกล้ๆ คือตรงนี้ 1770 นะจ๊ะ อันเนี้ยเป็นลักษณะของการ test 1770 แล้วแหลมเลยขึ้นไปถึงเลเวลถัดมานะคะ เพราะว่าตอนนี้ขึ้นมา test ถึงนี้ละ 1778 พอดีนะคะ ซึ่ง 1778 อ่ะ วันก่อนมันเป็นกรอบด้านบนของ 4 ชั่วโมงพอดีนะคะ แล้ววันนี้ตัวกรอบด้านบนของ 4 ชั่วโมงอ่ะ มันเซตให้ใหม่นะคะที่ 1774.27 ก็เป็นภาพรวมว่ามันกำลัง test กรอบด้านบนของ time frame 4 ชั่วโมงนั่นเอง แต่จะผ่านหรือเปล่านั้น มาตามลุ้นกันต่อเนาะ เพราะว่าตอนนี้แท่งราคาขึ้นมาชนแนวรั้วนี้แล้วนะคะ แต่ภาพรวมแล้วคือแนวรั้วเนี้ย ไม่ใช่ แท่งราคาอยู่ใต้แนวรั้วเนี้ย มีความหมายว่าราคายังเป็นโซนขาลงอยู่นั่นเองนะคะ แล้วทีนี้ Red Dot ก็มาแล้วด้วย แต่ Red Dot ก็ยังกดราคาไม่ลงนะ เพราะว่าตอนนี้ณแท่งปัจจุบันของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะคะ แรงซื้อมาเต็มยังเต็มอยู่ แล้วก็แรงขายก็ไม่มีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาลุ้นแท่ง 4 ชั่วโมงถัดไปนะคะว่าแรงซื้อจะยังเต็มต่อได้ไหม ถ้าเต็มต่อได้ ก็มีโอกาสที่จะย่อตัวเล็กน้อยแล้วขึ้นต่อนะจ๊ะ แต่ว่าถ้ามาต่อไม่ได้นะคะ แรงซื้อไม่มาต่อเนี่ย แล้วแท่งราคากลับเข้าไปในกรอบ 4 ชั่วโมง คือปรับตัวลงใต้ 1774 เนี่ย มีโอกาสที่ราคาจะย่อตัวลงมาก่อนนะคะ และมีโอกาสสูงที่ราคาจะติดอยู่ในกรอบ 4 ชั่วโมงก่อนนั่นเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมาเช็คความเป็นไปได้ของมันก่อนเนาะ ในกรณีแรกเนาะที่บอกว่าถ้าแท่ง 4 ชั่วโมงถัดไป แรงซื้อมาต่อ มันจะขึ้นไปได้ถึงไหนต่อนั่นเองนะจ๊ะ เพราะว่ามาดูที่ H1 นะ ตอนนี้ เมื่อหลายชั่วโมงก่อน ราคาพยายาม test LMA 200 แล้วพยายามปีนเหนือขึ้นไปนะคะ แต่ว่า ล่าสุดก็ลงมาอีกแล้ว เหมือนจะพยายามมุดลงมา เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดผ่านแดนของคุณนะ เป็นแนววัดใจของคุณเลยวันนี้นะคะ ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับ support 1773.05 นั่นเอง ซึ่งเป็นกรอบของ H1 ก่อนหน้านี้ H1 วิ่งอยู่แค่นี้นะจ๊ะ ระหว่าง 1773 ถึง 1778 โอเค แต่ตอนนี้เริ่มลงมาทดสอบ 1773 อีกรอบนึง เพราะฉะนั้นน่ะ ที่บอกว่าเป็นแนววัดใจก็คือเหมือนกับว่าต้องตามดูแท่ง 4 ชั่วโมงถัดไปนั่นแหละนะคะว่า ไอแรงซื้อที่ยังเต็มอยู่ตอนนี้เนี่ยจะต่อหรือเปล่า ถ้ามาต่อก็อาจจะลงมาเด้งเชือกตรงนี้แล้วขึ้นไปใหม่ ก็มีโอกาสเหมือนกันที่มันจะแหลมๆลงมาข้างล่าง แล้วพยายามปีนขึ้นไปใหม่อะไรทำนองนี้ ถ้าในเคสนี้เกิดขึ้นนะคะ resistance แรกของคุณก็จะเป็นตรงนี้นะ 1778 ที่เดิมที่มันติดอยู่เมื่อช่วงบ่าย โอเค เลเวลถัดไปของ resistance เป็นตรงนี้นะคะ 1785.70 แล้วก็กรอบด้านบนนะคะของ Time Frame Daily เลยคือที่ 1794.84 แล้วสุดระยะสวิงด้านบนพอดีแนวนี้พอดีเลยโซนเดียวกันเลย ถือว่าตีว่าเป็นแถวเดียวกันแล้วกันเนาะโอเค เห็นแล้วนะระยะสวิงด้านบนสุดมันสุดแค่นี้นะสำหรับวันนี้ เพราะฉะนั้นมาลุ้นแนววัดใจของคุณว่ามันจะเด้งเชือกแล้วขึ้นไปต่อหรือเปล่าขึ้นไปใหม่หรือเปล่า ทำไมถึงบอกว่ามีโอกาสเด้งเชือกเหมือนกัน เพราะว่าถ้าดู Overbought Oversold ที่ 30 คือตอน ก่อนหน้านี้มันเป็นสีขาว แล้วมันขึ้นมาล่าสุดมันเป็นแค่สีเหลืองเป็นระดับกลางนะคะ ในกรณีที่มันกลับเข้ากรอบ 4 ชั่วโมง หรือมันไม่หลุด 1773 เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นไปให้สุด คือสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นของ Time Frame M30 ได้นั่นเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ดูไปทีละ resistance ในกรณีที่เคสนั้นเกิดขึ้น โอเค เคสที่ 2 ทีนี้ในกรณีที่ทำเชือกขาดเลย มุดลงไปได้ข้างล่างเลย 1773 มุดลงไปแล้ว support แรกของคุณอยู่ที่ไหน โอเค มาดูกัน เพราะว่าตอนนี้ที่ time frame H1 เองอะแรงขายเริ่มฟื้นนะคะ แล้วก็แรงซื้ออะหมดแล้วนั่นเองนะจ๊ะ support แรกของคุณก็จะเป็นบริเวณนี้นะคะ low เก่าก่อนหน้านี้อยู่แถวนี้แถว 1776 ถึง 1775 นะ โอเค อันนี้คือ support แรก แล้ว support ถัดมานะคะ คือตรงนี้ที่เป็นกรอบของ time frame 4 ชั่วโมงที่ 1753.24 นะคะ แล้ววันนี้ก็มุมมองโดยรวมแล้ว มองว่ามีโอกาสไปได้ทั้งสองฝั่งนะจ๊ะทุกคน เหมือนที่บอกว่ามันเกิดขึ้นได้ 2 เคส เพราะฉะนั้นให้ตัวของแท่งถัดไปเขาตัดสินดีกว่าว่าราคามีโอกาสไปทางไหนได้นั่นเองนะคะ แต่อย่าลืมนะว่า time frame ใหญ่อย่าง 4 ชั่วโมง H1 แล้วก็ Daily ตอนนี้ยังเป็นขาลงอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วขาลงได้เปรียบนะจ๊ะ โอเค เมื่อกี้เห็น support ข้างล่างล่าสุดแล้วเนาะ แล้วก็ support ที่เป็นกรอบ Daily อยู่ที่ 1750.52 นะ โอเค เช็คด้านล่างให้หมดเลย แล้วถ้าหลุดกรอบได้ในกรณีที่ วันนี้แรงขายแบบว่าอยากจะมาอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าพี่เขาไปชนรั้ว เลเวลถัดมาของ support นะคะ ในกรณีที่หลุดกรอบ Daily นะคะ เลเวลถัดมาของ support จะอยู่แถว 1734 นะคะ แล้วก็ตัวสุดระยะสวิงด้านล่างนะคะ อยู่ที่ 1732.14 เนาะ โอเคเนาะ โดยภาพรวมแล้ววันนี้ก็ยังมองว่าราคามีโอกาสติดอยู่ในกรอบ 4 ชั่วโมงได้ค่อนข้างสูงนะ แต่ถ้าแรงซื้อเขาแบบว่าเขาไม่ยอมแพ้เขาไปต่อได้ก็ดูแค่กรอบข้างบนของ Daily นะคะ เพราะว่ามีความเป็นไปได้สูงอยู่เหมือนกันนะคะ ที่ช่วงนี้ราคาอาจจะเริ่มเหมือนกับวิ่งในกรอบไม่กว้างเท่าไหร่ รอข่าวสำคัญพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มี Non Farm Payroll เนาะ พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์นะคะ เพราะฉะนั้นราคาก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวปรับตัวในกรอบรอข่าวใหญ่ก็เป็นได้นะคะ อันนี้ก็แต่ว่าวันนี้มีข่าวอะไรในตารางก็อย่าลืมเช็คนะ เพราะว่ามันก็มีผลทำให้ราคาสวิงไปสวิงมาได้อยู่นั่นเองนะจ๊ะ โอเคเนาะสำหรับบทวิเคราะห์วันนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค ลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย